เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับมา วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูเอ่อ ลูกพ่วงดัมนะครับ ลูกพ่วงดัมเอ่อสองคาน แต่ยัดให้เป็นสามคานนะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ต่อเอ่อในเล่มนะครับที่แรกเขาส่งรูปมาให้ผมดูที่ผมไปซื้อเนาะ ผมเห็นเป็นสามคานโอ้ผมก็ ว่าเออ มาแล้วหางสามคานที่ เอฟ ซี เราที่พี่น้องเราถามหากันเยอะมากนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยวิ่งไปซื้อพอวิ่งไปซื้อเสร็จปุ๊บผมดูในเอกสารเอ๊ะ แล้วผมดูเอ๊ะทำไมมันเหมือนหางยัดสามคานจังแล้วพอดูเอกสารก็ใช่จริงๆครับเป็นในเล่มลงแค่สองคานนะ มีคานหน้ากับคานหลังตัวนี้นะครับแต่ว่าเขายัดไปอีกคานกลางเป็นสามคานนะครับก็คือมีเล่มเอกสารชุดโอนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าทะเบียนขาดนะครับทะเบียนขาดนะฮะเอเอ่อเลขคัดทรงคัดซีอะไรตรงหมดนะครับเท่าที่ผมดูนะ แต่ว่าเขายัดเขายัดเอ่อให้มันเป็นสามคานนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราเข้าใจตามนี้ก่อนนะครับแล้วผมจะพาดูช้าๆพาดูชัดๆแล้วก็มีหางลาก เอ่อเทเลอร์นะครับหางลากพ่วง เอ่อเขาเรียกหางโลเบตเหรอโลเบตคันนั้นก็เป็นสามคานผมประมูลมานะครับตอนนี้เอ่อยังดูไม่สวยแต่ว่า ปรับปรุงหน่อยผมว่าสวยแน่นอนนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะเดี๋ยววันนี้จะพาดู สองหางพร้อมกันเลยแล้วก็ราคาท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ เอาราคาแบบ ก็ ไปได้อะเผื่อซ่อมเผื่อปรับปรุงเผื่อ เผื่อปรับปรุงนะฮะก็ขายแบบนี้ตลอดนะครับ ก็บางครั้งบางทีผมลงอะไรไปอาจจะ ราคาสูงบ้างถูกบ้าง เอฟ ซี เราพี่น้องเราต่อรองได้ไม่ต้องห่วงครับโทรมาคุยกันนะครับ เหมือนที่ผมลงเอ่อ <coughs> รถไถไปผมลงรถไถไป เอฟ ซี เราบางท่านก็บอกว่ามันสูงสูงโทรมาต่อรองครับเพราะว่าผมไม่รู้ราคา <laughs> ผมก็ลงไปงั้นแหละเผื่อมันได้ขายถ้าไม่ได้ขายก็ต่อรองกันครับอย่าไปซีเรียสครับอะไรมันก็ต่อรองได้หมดแหละนะฮะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะอ่ะมาเดี๋ยวผมพาดู รอบๆช้าๆชัดๆหนึ่งครั้งครับผมไป นะเดี๋ยวเราดูหางลากก่อนเลยนะครับเออลูลูกพ่วงโอ้ยผมนี่ก็ อ่ะดูครับ นี่ ตัว อัดยิงกระบอกดัมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ยิงลมยิงดัมนะครับคอนะครับ ถาด แบบนี้นะครับเอาช้าๆนะช้าๆ ถาดลูกกระบอกดัมเอาไปช้าๆครับ เผายอกครับตัวนี้นะฮะอ่า ไปช้าๆนะครับ กระบอกดัมก็ถือว่าโอเคครับเขาน่าจะเคยขึ้นดัมไว้ขึ้นดัมไว้แล้วก็หาไม้รองมันก็เลยลงไม่สนิท นะครับ เอส เอส ซี นี่เลข ซี นะครับ ดูตรงช่วงล่าง เนี่ยคานที่เขายัดเพิ่มมานะครับ เก็บงานถือว่าโอเคนะครับเก็บงานถือว่าใช้ได้เลยนะ ยัดคานเพื่อเพิ่มน้ำหนักเนาะก็เรื่องธรรมดา ลูกเพลาถูกรุ่นนะครับ นี่นี่ นี่ครับของยอร์กทั้งหมดเลยนะครับเขายัดยัดมา เพลายอร์กเพลาถูกรุ่นด้วยนะครับนี่เห็นไหม <coughs> ลอยขึ้นแล้วก็เอาไม้หนุนไว้ ก็ทิ้งไว้นานอะ ใช้งานได้แบบเนี้ยผมดูแล้วสบายครับใช้งานได้แน่นอนนะฮะ อ่านี่ เพลา ตรงเตงแหนบสวยครับถือว่าใช้ได้เลยช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดู กล่องกระบะเป็นมีเนียมด้วยนะครับกล่องกระบะเป็นมีเนียมครับผม นี่ มาดูฝั่งนี้ครับ อู่สอสุนชัย อู่สอสุนชัยอยู่ที่ไหนเนี่ยนครปฐมป่ะ เขาเขียนว่านครปฐมนะนี่นะ มาฝั่งนี้ครับ ช้าๆชัดๆยางก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ อ่าเพลายอร์กนะครับ คัสซีดูดี ตรงเตงชุดตรงเตงถือว่าโอเคครับ ไปครับ คัสซีถือว่าสวย แหนบตรงเตงมาแบบนี้นะฮะ ถาด ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เอาเป็นในลักษณะว่าที่แน่ๆก็เป็นดัมแหละนะฮะ เอฟ ซี แล้วนะที่แน่ๆเป็นดัมครับ สามยัดสามคานดัม นะครับ อ่าดู อ่าแล้วทีนี้เรามาดูหางลากครับมา อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ครับไม่ต้องห่วงแบบนี้ แต่งเติมหน่อย ราคามิตรภาพเช่นเคยอ่าครับ หางคอขวดนะครับมา เหล็ก มีถาดยื่นออกมารับ เรียบร้อย โครงเหล็กมีไม้ผูกมันจอดทิ้งนานอ่ะ โอ้เหล็กทั้งท่อนเลย น่าจะหนักสิบกว่าตันนู่นมั้งเนี่ย <laughs> สำหรับพี่น้องเราที่เอาไปย้ายแมคโครนะครับมามาเอาไปทำครับ ล้อ นี่สเปคครับ ดูสเปค จนอ่านไม่ออกแล้ว มา ขายราคาเบียดเศษเหล็กไปเลยนะครับไม่ถึงสองแสนตัวนี้ แสนกว่าบาทไม่ถึงสองแสนนะ ขายไม่ถึงสองแสนครับมามามานะครับ ขายไม่ถึงสองแสนครับขายออกนะครับ ไปแล้วครับ ดูฝั่งนี้ครับมา <coughs> คอขวด ของกรมทางหลวงรุ่นเก่านะน่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องแล้วนะ ปรับปรุงหน่อยครับเป็นรุ่นเก่าครับ แต่ก็ยัง รูปทรงก็ถือว่าโอเคอ่ะเป็นสามคานด้วยนะ <coughs> เป็นสามคานครับเห็นไหม หนึ่งสองสามครบสามคานนะฮะ เป็นรุ่นเก่าเป็นกล่อง ยืดแผ่นยืดออกมาแผ่นไม้ปูไม้ปูแผ่นไม้หน่อยสวยเลยผมว่านะฮะปูแผ่นไม้ทำสี ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องเราที่จะไปย้าย พวกเครื่องมือหนักเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแมคโครแทรกเตอร์นะครับ รถบดแมคโครแทรกเตอร์อะไรต่างๆย้ายได้สบายครับเพราะว่าเป็นตัวแข็งแรงทนทอน <laughs> เอกสารมีนะ แต่รอเอกสารหน่อยเอกสารมีนะครับไม่ใช่ไม่มีเอกสารนะมีเอกสารนะตัวนี้นะ มีเอกสารครับเนี่ย เอกสารชุดโอนจากที่ผมประมูลมามีเสร็จสับเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับรอหน่อยนะครับรอรอไม่นานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อืม เปิดราคายังไงอะ ก็ไม่ถึงสองแสนทั้งสองอย่างอะ อย่างละนะไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึงสองแสนตัวนี้ราคาก็ไม่ถึงสองแสนครับมานะครับมีเอกสารทั้งคู่เลยเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับราคาไม่ถึงสองแสนนะครับตัวละนะครับ นะหางลากตัวนี้ก็ไม่ถึงสองแสน อ่าพ่วงตัวนี้ก็ไม่ถึงสองแสนครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับมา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  มาไปใช้กันนะครับราคาไม่ถึงสองแสนนะทั้งสองตัวนี้นะ อ่า เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะก็ไม่รู้จะพาดูอะไรยังไงอีกนะครับมาดูตัวจริงเลยก็ได้ เอฟ ซี เราพี่น้องเรามาดูตัวจริงที่ร้านเลยนะครับ ผมคุยง่ายครับคุยง่ายคุยง่ายลดง่าย ต่อรองลดเลยนะฮะราคาต่อรองมาผมลดราคาให้ไม่ได้ยากนะครับ เท่านั้นเท่านี้ได้ไหมเผื่อไปปรับปรุงเผื่อไปซ่อมมามาเอาไปใช้จะไปยากอะไรอะ โทรมาคุยกันเลยอ่ะโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีเหมือนเดิม ความถูกความมันความมาตรฐานเช่นเคยรับผิดชอบทุกกรณีที่ได้เอ่ยปากได้คุยกันไปแล้วรับผิดชอบให้หมดนะครับ โอนไม่ได้คืนเงินทุกบาทสำหรับผมโอนมาจำมาได้รถแน่นอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราได้รับทราบรับรู้ด้วยของดีของถูกอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ